ประหยัดจ๋าเลยฮะ ประหยัดแบบประหยัดมากๆ แทบจะไม่กินน้ำมันนะครับ คือรถปีใหม่ยังหรูไม่เท่าเขาเลยนะทำคล้ายๆกับ Lamborghini นะครับ ผมว่าคุณก็รับได้ เพราะราคาก็เบา สวัสดีครับพบกับผมอาร์ตจิตรกรอีกแล้วนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รถบ้านฉัตรชัย YouTube Channel นะครับ วันนี้มาเอาใจสายตระกูลคนชอบ Honda กันบ้างนะครับ HR-V 1.8e นั่นเองนะครับ ปี 2015 สีขาวนะครับ คันนี้คือขับแล้วหล่อ มันเป็น SUV นะครับ รถอเนกประสงค์ที่หล่อมากๆนะครับ หล่อมากๆ คือผมไม่ต้องพูดเลยการันตีนะครับ ตัวเก่าไม่หล่อเท่าตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะแต่ก่อนไม่เคยมองเลย พอมันเปลี่ยนโฉมนะครับ หรือเป็น minor change ขึ้นมาเนี่ย ความสวยเขาพุ่งออกมาเลยจากในตัวของตัวรถ ผมบอกเลยว่า โอ้ สปอร์ตมากๆนะครับ ไม่ได้แค่สวยแล้วอ่ะ มันสปอร์ตแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ HR-V 1.8e เราไปรู้จักกับ HR-V 1.8e กันให้มากขึ้นดีกว่า ไปดูกันเลยครับ ครับผมในส่วนของภายนอกนะครับ อย่างแรกนะครับ ฝากระจังหน้าเขาเป็นตัว minor change นะครับ shape body เขา 2 ขีดเหมือนเคย แต่นะครับที่เปลี่ยนไปเลยให้ความสปอร์ตนะครับ บอกเลยว่าทำคล้ายๆกับ Lamborghini นะครับ หรือฝากระโปรงของ Lamborghini นั่นเอง ไฟเป็น LED และที่สำคัญนะกระจังหน้าตรงนี้นะครับ เป็นสีดำสวย สีดำเงาโลโก้เขาเอกลักษณ์ครับ H เงินนะครับ แต่สมัยนี้คนเอาไปเปลี่ยนเป็น H แดงกันเต็มเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร H แดงก็ดูสปอร์ตนะครับ แต่ H เงินเนี่ยคือโลโก้ของ Honda ต่อไปสเกิร์ตเขานะครับ ข้างล่างก็จะโชว์ของตัวบอดี้ให้รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถคันนี้มันเปลี่ยนใหม่อะรถคันนี้มันสปอร์ตขึ้นนะครับเขาอยากจะโชว์เอกลักษณ์เขาให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ Accord Civic City CRV HRV เนี่ย 5 ตระกูลนี้นะฮะ เวลาที่มองข้างหน้าเนี่ย เอกลักษณ์ของ Honda เลยนะ เด่นที่สุดเลยนะ มองแล้วรู้เลยว่ามันเป็นรุ่นนั้น เพียงแค่มองข้างหน้านะครับ หน้าตาจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ถึงจะเป็นพี่น้องกันแต่หน้าไม่เหมือนกันงงไหม เอกลักษณ์ทุกคันแตกต่างกันนะครับ โดดเด่นที่ดีไซน์นะครับมาดูในส่วนของขอบยางซุ้มล้อกันบ้างและตัวโช้คนะครับ แม็กและยางนะครับอาจจะเขอะๆหน่อยนะครับ เนื่องจากทางเราไม่ได้ล้างนะครับ รถเพิ่งมาลงเลยนะฮะ ยางครับขอบ 17 นะครับขอบ 17 นะครับ ยางมันจะเต็มซุ้มนิดนึงนะครับ มันจะดูเท่แน่นอนนะครับ ต่อไปครับ ยางเป็นปี 19 นะครับ ก็คือยางก็ยังถือว่าใหม่ไหมก็ยังใหม่นะ เพราะว่ารอยขีดเนี่ย ถ้าคนวัดกันง่าย ๆนะครับ คนขับรถจริง ๆ นะครับ วัดแบบโบราณเลย ดูที่ขอบตรงนี้ครับว่าไม้ขีดไฟนะครับ หรือหัวไม้ขีดไฟเนี่ย มันใส่เข้าไปได้ไหมนะครับเนี่ยหินมันยังเข้าไปได้นะครับ แสดงว่ายังมียางนะครับ ยังมีดอกที่เหลืออยู่นะครับ ยังขับได้นะครับ แต่ถ้าซื้อไปแล้วก็เปลี่ยนเถอะครับ เพราะยางก็ดันหลอบปกตินะฮะ เราเปลี่ยนเป็นโยโกนะครับมิเชลิน ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เส้นหนึ่งก็ 3,000 2,000 นะครับ ก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยสี่ข้างแนะนำนะครับ เพราะว่ารถมันจะได้ดูใหม่ไปเลยนะครับ ต่อไปยังมาในส่วนของขอบแม็กกันบ้างแม็กคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นแม็กแบบดอกทานตะวัน แต่เนี้ย มันจะคม นะครับแม็กเขาจะดูความสปอร์ตดูคม ดูเหมือนกงจักรนั่นเองนะครับ ดูเหมือนกงจักรนะครับทำให้มีความแบบโหแม่งคันนี้เห็นแล้วแบบเวลาล้อมันวิ่งมันสวยนะครับคันนี้ครับผมต่อไปครับในส่วนของโช้คนะครับโช้คนี่บอกเลยว่าโช้ค coil spring ของ Honda แต่ละรุ่นเนี่ยมีปัญหาบ่อยมากนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนเกลียดโช้ค Honda มากๆเลยนะครับ ผมขอสั่นให้ดูเลย พี่ครับ แม่เจ้า นะครับ นุ่มไม่มากแข็งไม่มากนะครับ สังเกตได้นะครับ พี่ๆคนไหนที่ขับ Honda อยู่ City นะครับ Honda Civic นะครับ Accord เนี่ยพี่ลองไปขับโช้คดูนะฮะโช้คนี่นิ่มเหมือนโอ้โหบ้านบอลเลยนะฮะแต่ CRV เนี่ยรบจุดด้อยเพราะหนึ่งเป็นรถอเนกประสงค์รถลุยนะครับโช้คเขาจะแข็งแรงกว่านะครับ เวลาสั่นเนี่ยมันจะไม่โคลงเคงมากนะครับ เห็นไหมถ้าเป็น Honda City นะครับ Civic นี่โยกเป็นโอ้โหให้ตายเด้อส่วนใหญ่เขาจะไปแต่งโช้คกันหมดนะครับ แต่คันนี้ของเดิมๆเข้าศูนย์ปกตินะครับ ก็ขับได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนโช้คดีแน่นอนนะครับ ครับผมสำหรับเม็ดอาร์คของ Honda HR-V คันนี้นะครับ เม็ดอาร์คเขาเรียงกันทุกจุดนะครับ Honda เนี่ยเม็ดอาร์คดูง่ายนะครับ ถ้าเม็ดอาร์คมันหายไปนะครับหรือมีตำหนิเนี่ยแสดงว่ารถคันนี้เคยผ่านการชนนะครับ การเฉี่ยวแรงๆมาก่อนนะครับการันตีครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่มีการชนข้างนะจ๊ะ ชนข้างเนี่ยตัดทิ้งเลยนะครับเพราะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยงามปกติ เม็ดอาร์คคมรูต้องแบบนี้นะครับ และต้องมีฝุ่นนิดนึงนะครับ เนื่องจากรถมันปี 15 นะครับ รถมันเก่านิดนึง นะครับ ครับผมในส่วนของโฉมด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าเขาเรียกฮัชแบ็กแล้วกันนะครับแบบนี้นะครับกระโปรงฮัชแบ็กหลังเขาเนี่ย บอกเลยว่าสวยนะครับ ยิ่งหล่อเลยหน้าว่าหล่อผมไม่คนมองรถนะครับ จะมองตูดเป็นหลักนะครับ หรือมองท้ายเป็นหลักนั่นเอง เพราะเดี๋ยวนี้ท้ายอ่ะมันคนมันเห็นมากกว่าหน้านะครับ เพราะเวลาที่เห็นท้ายโหท้ายคันนี้มันหล่อจัดนะครับ ท้ายสำคัญนะครับ ต่อไปครับไฟเขาเนี่ยข้างหลังเป็น LED นะครับ ตรงนี้เส้นแท้เลย LED นะครับแบบ full เลยนะครับ full LED นะครับแล้วก็มีฮาโลเจนมานิดหน่อยนะครับ ส่วนตรงไฟตรงนี้นิดเดียวนะครับ ข้างหลังจะสลักโลโก้ว่า HR-V นะครับ เครื่อง iVTEC iVTEC นี้เป็นตัวของเครื่องนะครับ เกียร์ CVT นะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda จะแนวนี้กับทุกคันนะครับ เรื่องออปชันการขับทนเท้าทนมือนะครับ และขับได้เร็วด้วยนี่แหละเสน่ห์ของ Honda iVTEC นะครับ ใครที่ไปทำท่อนะครับ หรือดัดแปลงในส่วนของท่อรถเนี่ย ผมแนะนำนะ เพราะ iVTEC เนี่ยทำแค่เสียงแบบ HKS นะครับผมท่อเบาๆ นุ่มๆเนี่ยเสียงจะหล่อมาก เพราะเสียงของเครื่อง iVTEC มันแบบทุ้มๆนิดนึงนะฮะไปดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังนะครับ ปุ่มเปิดเขาอยู่ตรงนี้นะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาใช้เป็น automatic ข้างหลังนี้กว้างนะครับผม แล้วที่สำคัญครับ กว้างพอไหมครับ ถ้าเมื่อกี้ทุกคนเห็นว่ามันกว้างแล้วแล้วก็ผมทำให้มันกว้างขึ้นครับ ผมทำให้มันกว้างขึ้นโดยการพับเบาะ2นะครับ เบาะแถว2ได้สุดเลยนะครับคุณคิดว่าไง รถระดับนี้ราคาแค่ 508,000 บาท คุ้มไหม คุ้มครับผมตอบให้เลยนะครับโดยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและตัวใหม่มีเสน่ห์ล้นนะครับคุณขับไปทำงานมีหน้ามีตาได้เลยนะคันนี้เพราะมันหรูนะครับต่อไปนะมาดูในส่วนของที่เก็บตัวชุดซ่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของแม่แรงนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแม่แรงและที่สำคัญนะครับตัวโฟมที่เก็บของอุปกรณ์มันล็อกไว้ให้เลยนะครับผม ข้างล่างนะครับผมก็จะมียางสำรองนะครับยางสำรองคันนี้วิ่งได้แค่80นะจ๊ะอย่าเกินนะครับเป็นยางสำรองจริงๆนะครับ มีครบเลยอะนะครับขนาดกล่องโฟมที่เป็นตัวคั่นยังมี นะครับโอเค ข้างหลังก็จะประมาณนี้กว้างประมาณนี้ใหญ่ประมาณนี้นะครับผมว่าคงถูกใจใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยไปดูข้างในกันบ้างครับครับผมในส่วนต่อไปครับเป็นส่วนของภายในรถนั่นเองนะครับทางขวามือของผมนะครับคันนี้นะครับตัวปรับกระจกหูกระจกนะครับผมตัวปลดล็อกอะไรต่างๆนะครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับต่อไปพวงมาลัยเขาเป็นแบบ multifunction และ cruise control ที่แบบโคตรเท่นะครับมีตรงนี้รับปุ่มโทรศัพท์นะครับ cruise control อยู่ตรงนี้นะครับซ้ายนะครับปรับในส่วนของมัลติมีเดียนะครับหน้าจอเขาที่บอกเลยเป็น touch screen หน้าจอเขาหรูมากนะครับสำหรับในส่วนของ HR-V คันนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับกุญแจนะครับ เป็น Engine Start นะครับผมเป็น Engine Start สามารถ start ได้เลยแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มตรงนี้ครับ โอ้คือแบบแอร์เย็นเร็วมากนะครับที่สำคัญต่อไปนะครับก็คือกด touch screen ด้วยนะครับเป็นระบบสัมผัสแล้วนะครับหน้าจอก็สัมผัสนะครับเรือนไมล์เขานะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงทางขวาสุดเป็นดิจิตอลนะครับเรือนไมล์3รูนะครับตรงกลางนะครับเป็นไมล์เกซ้ายแล้วก็เป็นไมล์เกนะครับแต่ว่ามีไฟในส่วนของไฟขาวทำให้ไมล์ดูสปอร์ตนะครับโทนรถขาวนะครับตัดดำข้างในเป็นเบจดำนะครับเพราะฉะนั้น โทนในรถเนี่ยมันสวยนะครับมันตัดกับข้างนอกนะครับผมชอบสีดำอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นส่วนของ Eco นะครับ Eco Car เนี่ยสามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์ของตัวใบไม้ขึ้นมานะครับใบไม้เนี่ยจะแสดงถึงความประหยัดน้ำมันหรือ Eco นั่นเองรักโลกครับรักโลกรักโลกนะครับกดคลิกเนี่ย Eco เนี่ยผมแนะนำใช้กับ E20 E85 นี่คือแบบ ประหยัดจ๋าเลยฮะประหยัดแบบประหยัดมากๆแทบจะไม่กินน้ำมันนะครับ7คันรอบแทบจะไม่กินนะครับถ้าคุณเหยียบจัดๆแต่กินนะครับเหยียบไปให้มันรันไปเรื่อยอะ รอบประมาณ100อะ ขับถึง100นะครับรอบจะตัดอยู่ที่ประมาณ6กับ7เนี่ยพอมันตัดปั๊บกินแน่นอนนะครับน้ำมันมันแพงนะครับ สมัยนี้น้ำมันแพงนะเพราะฉะนั้นการขับรถที่มี eco รับรองแบบนี้ก็คือเหมือน save เงินในกระเป๋าของเราไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันคุ้มมากๆนะครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับผมและแอร์เขาเนี่ยบอกเลยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเพราะแอร์ตัวใหม่ขนาด Honda Civic ตอนนี้แอร์จะเป็นรังผึ้งแผงยาวตรงนี้เลยนะครับ เขาออกแบบมาจากแบบนี้แหละครับ คล้ายๆกันนะครับแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ3รูเลยนะครับ คือบอกเลยว่าคนที่นั่งซ้ายเนี่ยคือเย็นจัดนะครับ เย็นมากๆด้วยแอร์นะครับผมไม่ใช่ Dual Air เป็นแอร์ตัวเดี่ยวนะครับ ตัวเดียวนะครับปรับอุณหภูมิแบบ touch screen ตรงนี้ได้เลยนะครับ ค่าต่างๆบอกเลยว่ากดง่ายมากๆนะครับ หน้าจอสามารถดูหนังฟังเพลงเล่น MP3 iPod นะครับบลูทูธต่างๆ ได้ปกตินะครับผม เพราะว่ามีสาย HDMI ในการเสียบด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะฉะนั้นคุณมีแผ่น CD DVD เนี่ยหรือ Blu-ray เนี่ยครับสามารถดูหนังได้ปกตินะจ๊ะ ถือว่าเป็นไงสุดสุดไหมสุดนะฮะ ต่อไปครับมาถึงเกียร์นะครับ เกียร์เขานะครับเป็นเกียร์แบบ CVT นะครับ เกียร์ CVT นะครับ run ถึงตัว S นะครับ แล้วมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของ CVT เวลาขับพวกนี้นะครับ เวลาที่เราขับเร็วมากๆนะครับ ผมนะจะมี 2 แบบในการช่วยคุณเบรกนะครับ อย่างแรกเข้าเกียร์อยู่ที่ D นะครับ รถขับในความเร็วมากๆผมไม่ได้ตบเกียร์ลงนะครับ ผมอาจจะเข้า S ปุ๊บ มันจะดึงเกียร์มาที่รอบต่ำของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นรถจะมีการดึงของมันช่วยในการ save นะครับ save ตัวคุณและ save รถทำให้เบรกนิ่มขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของ CVT ต่อไปครับ เสน่ห์ CVT ต่อไปคือ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift เนี่ยสามารถขับขี่ได้ตามใจชอบหรือตามความเร็วที่เราต้องการได้นะครับ เวลาที่คุณอยากแซงคันข้างหน้านะครับ คุณแค่ตบลบทีหนึ่งปั๊บ รถคุณจะมี speed ที่เร็วขึ้นนะครับ เนื่องจากรอบมันจะจัดนะครับ รอบมันจะแบบมันจะพุ่งไปถึงรอบที่สุดของรอบนั้นใช่ไหมครับ อย่างเช่น 8 คันรอบนะครับ ผมอาจจะคันนี้อาจจะ 7 เกียร์นะครับ 6 เกียร์แบบเนี้ยรอบที่ 1 นะครับ รถมันจะอืดอืดนิดนึงนะครับ มันจะเหมือนคลัตช์ละ เหมือนเราขับคลัตช์นะครับ เวลาที่เราเหยียบคันเร่ง ขึ้นไป 2 เราก็กดบวกนะครับปุ๊บรถมันก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเวลาที่เราเบรกนะครับ ให้เราเหยียบเบรกลงมาที่ประมาณ 4 หรือ 3 คันรอบนะครับ เรากดลบทีนึงนะครับ รถมันจะชะลอความเร็วลง โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเสน่ห์ของ CVT ปลอดภัยในการขับขี่นะครับ หัวใจสปอร์ตรักความปลอดภัยต้อง CVT ครับ ต่อไปพูดถึงเบาะกันบ้างนะครับ เบาะคันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับ เบาะหนังนะ แล้วที่สำคัญนะครับ เบาะนี้เป็น manual นะครับต้องใช้มือกดนะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมสำหรับผมไม่ปลื้มนะครับสำหรับ HR-V ที่เป็นเบาะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอกที่ตอบโจทย์และโดดเด่นน่ะ ผมรับได้กับเบาะที่ให้แบบไม่ไฟฟ้า ผมว่าคุณก็รับได้ เพราะราคาก็เบา และที่สำคัญครับรถมันหรูอะ คือรถปีใหม่ยังหรูไม่เท่าเขาเลยนะ เพราะ HR-V เนี่ยคือ Honda นะครับ การตลาด Honda เก่งเรื่องการครีเอทีฟคุณไม่ต้องห่วงเลย รถ Honda ทุกคันขายได้ราคาหมดนะครับเขาโคตรทำดีเลย ต้องพูดว่าโคตรนะครับขอประทานโทษด้วยนะครับ ที่ต้องพูดเนี่ยเพราะว่ารถทุกคันที่คุณซื้อมาคุณสังเกตได้ว่าในตลาดกลางนะครับ ผมเวลาที่เราเอาไปขายนะครับ รถ Honda ราคาตกช้ามากๆนะครับ รถที่ตกเร็วนะครับจะเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับที่เป็นคู่แข่งเขานั่นเองครับ Honda ตกยากพี่ Civic ตอนนี้ยังโดดอยู่ 8-9 แสนเลย FK นะครับคือแพงอยู่แล้วนะครับผมคือไม่ตกตกยากมากๆ ใครซื้อ Honda มาเนี่ยขายยังได้ราคา นะครับครับผมดีไซน์ข้างล่างเขาเนี่ยเก๋ไหมเวลาที่เราเก็บของเราจะวางของตรงนี้ใช่ไหมครับเราจะไม่ได้มองลงไปข้างล่างแต่คันนี้นะครับเป็น2ชั้นคุณสามารถเสียบสายชาร์จแบตในส่วนของโทรศัพท์นะครับผมทั้ง2จุดเลย USB นะครับ power outlet นะครับผม เราเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้แล้วชาร์จแบตได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเพราะข้างบนตอนแรกคุณอาจจะสงสัยเอาเราจะวางของยังไงไม่มีที่วางเลยนี่ครับอยู่ด้านล่างนะจ๊ะแล้วมาพร้อมนะครับ เก๊ะนะครับหรือ Glove Box นะครับในการเก็บของอันนี้บอกเลยว่า กว้างและถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนนะครับเพราะ Glove Box เนี่ยมันใหญ่นะครับ ใครก็ชอบที่เก็บของใหญ่ๆแล้วก็เป็นเกที่อเนกประสงค์นะครับคันนี้ก็คือดีเลยครับผมในส่วนของเบาะข้างหลังนะครับเบาะข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่านั่งสบายจะเห็นจากผมได้ว่าเหลือมากๆนะครับผมสูง 175 เซนนะครับความกว้างของเขานี่ถือว่าโอเคแล้วตอบโจทย์เพราะตรงเนี้ยมันอัดได้ถึง3คนคุณอาจจะมองว่าผมผอมเหรอผมหนักนะครับ68กิโลนะครับผมว่าผมตัวใหญ่นะครับ ซ้ายและตรงกลางเนี่ยก็คือนั่งสบายแน่นอนนั่งได้3คนหรืออัดไป4คนก็ทำได้นะจ๊ะและที่สำคัญครับเบาะข้างหลังเขาเนี่ยปรับระดับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พับเก็บได้สะดวกสบายพร้อม safety belt เนี่ยมาถึง3ตัวปลอดภัยกันไปเลยแต่ข้างหลังเนี่ยมันเสียดายนิดนึงนะครับไม่มีในส่วนของที่ชาร์จแบตนะครับก็ชาร์จข้างหน้าได้ไม่เป็นไรเนาะ เพดานนะครับก็จะเห็นว่ากริปมากๆนะครับรถวิ่ง 140,000นะครับผมแต่ว่ากริปขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ เราไปฟังในส่วนของโปรโมชั่นกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างครับครับผมสำหรับโปรโมชั่นของ Honda HR-V 1.8e คันนี้บอกเลยว่าร้อนแรงมากๆนะครับเพราะว่า 1 เป็นรถที่ยังใหม่นะครับรถคันนี้เป็นปี 2015 นะครับจริงๆแล้ว 2015 เนี่ยไม่เก่านะครับคันนี้ราคาอยู่เพียง 508,000 นะครับผมเลขไมล์โอ้บอกเลยว่าเลขไมล์อาจจะเยอะนะครับผมแต่เพราะว่าเป็นรถ SUV ก็ขอบอกว่าเนี่ยของจริงนะครับของจริงอะไรอย่างแรกนะครับเราไม่กอไม้นั่นเองนะฮะโปรโมชั่นร้อนแรงครับโปรโมชั่นคันนี้อย่างแรกนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้นานถึง72งวดนะครับ72 เดือนนะครับยังมาพร้อมนะครับ ฟรีในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับที่ฟรีให้นะต่อไปครับฟรีในส่วนของ door to door ส่งถึงที่ส่งถึงมือคุณครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไกลแค่ไหนนะครับจะอยู่ใต้จะอยู่เหนือนะครับทางเราส่งถึงที่แน่นอนแล้วฟรี ไม่มีค่าจัดส่งนะครับแคมเปญร้อนแรงมากๆเลยละอุเลยนะครับซื้อในส่วนของ HR-V คันนี้นะครับมีสิทธิ์นะครับลุ้นรับมอไซค์ Scomadi Tecnica Black 125i นะครับย้ำนะครับว่าลุ้นรับไสสกูตเตอร์นะครับนำเข้าจากอังกฤษนะครับบอกเลยว่าได้ทั้งรถและยังมีสิทธิ์ลุ้นรับมอไซค์มูลค่า 79,000 บาทอีก คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับใครนะครับที่อยากโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0834446 นะครับผมจะมีพนักงานของทางรถบ้านฉัตรชัยนะครับหรือ call center รถบ้านฉัตรชัยคอยให้คำปรึกษาคอยตอบปัญหาทุกๆอย่างนะครับผมต่อไปครับใครที่อยากจะได้รถนะครับแต่ว่าอยากจะเทรดรถที่บ้านหรืออยากจะขายรถที่บ้านของเราเนี่ยมาได้ที่โชว์รูมเรานะครับทางเรานะครับยินดีรับทุกรุ่น ทุกนะครับทุกรุ่นนะครับย้ำว่าทุกรุ่นนะครับและให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป 0863667452 นะครับเรายินดีรับรถทุกรุ่นนะครับย้ำนะครับว่าทุกรุ่นนะครับโอนเงินภายใน 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ครับอาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรถเด็ดๆแบบนี้รถสวยๆแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้โปรโมชั่นร้อนแรงแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ